ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีจ้าพ่อ
สวัสดีและพี่น้องทั้งหลาย
นั่น <laughs> เปิดมาคืออารมณ์ดีแท้น้อบาดที่นี่มื้อนี้
โอ้อารมณ์ดีตัวเพิ่งนอนตื่นเนาะ
โอ้ยนอนกลางวันแล้วบ่นี่
วันนี้นอนพักผ่อน
โอ้หยุดงานบ่คือจั่งใดพ่อ
ช่วงนี้งานมีอยู่คันหนึ่งมื้อเช้านี่ก็เลย สวยมาก บ่มี เป็นจะได
อืม้
วะ ช่วงนี้งานมัน บ่สุกซุ่มบ่คือ หน้าฝน
บ่ซุกซุ่มติ
นี่ฝนตกก็สุกซุ่มดี
เอ๊หน้าฝนนี่เป็นหยังน้อรถเขาคือเอารถมาซ่อมดู๋น้อ
รถบ่ซ่อมแหล้วฝนตกดูมันก็ซุ่มเนาะ
อ๋อ <laughs> โอ้ยตามมุกบ่ทันเด้นี่ ว่าแม่นเว้าอีหลีเด้นี่ว่าแม่นว่ายามฝนมันไอ้ได้งานซ่อมรถหลายซั้นด๊อก
เอะ ถ้าหน้าแล้งมันก็แห้งมันก็แล้งมันบ่สุกซุ่ม
โอ้
หน้าฝนมันก็ ฝนตกฝนรินแหน่มันก็สุกซุ่มชุ่มชื่นตัว
ค่ะ <laughs>
มันเป็นจะได้เนาะ หวยลาวนี่
มื้อนี้เขาคือสิปล่อยเป็นธรรมชาติอยู่ดอกหนูว่า
ไปถามเขาหรือยัง
<laughs> ฮ้วยสิมากินแต่เราคุงวดคุงวดหลายก็ไผสิเล่นล่ะเนาะเออ
ไปถามเขาหรือยังบ่อนสิเอาไว้อยู่บ่อนปูดึงน่ะ
อืมคู่ใดน้อบาดนี้
โอ้ยมันจะเอาไว้เอา22เอาไว้
แม่นบ่พ่อ
<laughs>
<laughs>
เห็นบอกว่าก่อนดอก00ล่าง6ตัวบาทเราขึ้นมาไว้ล่าง4ตัว00เห็นบ่
ค่ะ โอ้แม่นแม่นแม่นงวดนี้มื้อนี้สิต้องเป็น22แม่นบ่บาดนี้
โอ้ยขันมาขันต่อเหลือก็22นั่นแหละ
แม่นบ่
มีวันจันทร์จ่อยวันนี้
<laughs> โอ้กำลังวันติ
แม่น
กำลังวันก็เลขสองพอดีเอาเอาเอามื้อนี้ล่ะขอเอาคืนแหน่เด้อ
22นี่ดิ
เจ็บปวดหลายวันศุกร์นี่จะแม่นออกเลขอิหยังวัน220055วันนี้
เป็นน้ำไปฟังล่ำหรือบ่เคยไปก็ไปอู้
โอ้แสดงว่าต้องจับทางแบบนี้ดินี่ถ้าพ่อสิไปฟังลำต้องเป็นเลขเบิ้ลเท่านั้น
ไปฟังล่ำมื้อนั้นก็ยังว่าสิไปฟังล่ำเลยมื้อแลงกันใจเกินร้อยมาตะอยู่ใกล้หมู่บ้านบ้านโนนหงทอง
ค่ะ
คนละไหลไปว่ามันหนักโว้ย
อีหลีบ่พ่อ
โปวดที่ดีคน
โอ้ โดนๆมีหมอลำใหญ่เทื่อหนึ่งติ
วัดบางใหญ่นึงเสียเบิดเว้ย
แต่ว่าก็แฟนคลับเพิ่นหลายอยู่ดอกหว่า
หลายอยู่นางเอกเรียนตัวเหลือเกินหุ่นทีหนึ่งหุ่นจังมานางเอกก็ได้
<laughs>
ไปทาเบิ่งนางเอกเนี่ยก็เห็นแต่พระเอก
อืมเต็มสุดเลยบ่พ่อ
ก็ว่าเขาจ้างชุดใหญ่แด่แต่ว่าผัวมันมาก่อนไงแต่เมียมันมาที่หลัง
อืม
ปีหนึ่งที่เมียจังมา
โอ้ ผู้เฒ่า
แบบนี้จะไปจ้างเด้อพี่น้องก็เลยว่า
ผู้เฒ่าก็เลยบ่ได้เบิ่งจอยย้อนอยากนอนแล้วติ
โอ้ยมาก่อนก็มี พ่อก็มาก่อนแล้วส่วนหมู่มาเนี่ยบ่เห็นดอกก็เลยว่านั่งเองหมู่มาก็เลยว่า
อ่า ถาบ่ไหวดอกติข่อยอยากนอนแฮงแล้วติ
เว้ยข่อยบ่ไหวแล้วก็เลยว่า ปกติทุ่ม2 ทุ่มนี่ก็นี่2 ทุ่มกว่าก็นี่ขึ้นนอนแล้วนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ซาดใจ6 ทุ่มครึ่งมา ไปก็เลยว่าเมื่อก็เลยว่าถาเบิ่งดอกก็เลยว่า
<laughs> บ่ไหวดอกติ
เดี๋ยวที่จ้างมาให้เบิ่งนำผมเลยว่า
<laughs>
เดี๋ยวพี่นานี่ค่ะมันบุญนี่ก็คือ รางวัลที่มีแต่รางวัลแน่นี่จ้างไม่ฟังดอกแค่300,000ก็เลยว่า
บู๊ย300,000ติ
เอ๊ะ ว่า มันสิขี้คุยกันเนาะเขาจะว่าเลยเนาะ
โอ้ย <laughs> ก็คนมักคุยเนาะ
ว้าว สายา อัน จอมขี้คุย
ค่ะ
สายาจอมขี้คุย
บ่ได้บ่แม่นได้มาง่ายๆเดะฉายานี่ต้องใช้เวลาหลายปีเติบอยู่เดะ
บ่ว่าเนี่ยก็จะได้มาห่วย เห็นสมมาภาควรได้จังได
ค่ะ
วันนี้ บ่ต้องเอาหลายตัวดอกเสี้ยนซองพอว่า
เอาตัวมันสิถือกันนะพ่อมาโลด
เอามันเม็ดเดียวไปโลดพี่หยัง
อย่าว่าเถาะ เอ้ยกันเพื่อกันพลาดแหน่
บ่
แม่น
กำกับเม็ดเดียวเม็ดเดียวกับสามคู่นี่ตัวเรียงเม็ดเดียว
เอามาซะนะเอาแคนๆโลดซะนะ
สามตัวเม็ดเดียวนี่
ค่ะ
พ่อว่านี่เนาะเลขงวดนี้มือแรงนี่เด้อ มันสิเอาเลขอยู่หันตัวเก่าหันน่ะบ่ออก
จ้าพ่อ
มันบ่ไปใส่มาใส่ดอกจ้างน้อยๆมันก็ต้องมาละคู่หนึ่งมันจ้ะ
ค่ะ
มันสิมีเลขเนี่ยเด้อ502
เม็ดเดียวนี่บ่502นี่บ่
แม่น
502ติ
เออนั่นแหละจับหมุนเอาบัดนี้
อืม ก็สิมี50 02แล้วก็52บ่
2502คนตัว
เท่านั้นแล้ว
เออนั่นน่ะพอมันที่ออกอยู่นี่ล่ะเลขนี่
เออเอาให้มันมานี่ล่ะอย่าว่าแตกสามตัวนี้แน่นะฮึ ให้ได้ไปเฮ็ดโรงทานอีกมื้ออื่นนี่สิไปเฮ็ดบุญนี่นี่โอ้ยสิใส่ไว้อยู่ดอก
ใส่น่ะคือบ่หามาให้ล่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวหลังจบคลิปนี่นี่พ่อ
เอา
ค่ะ
มันสิบ่ทันการนี่
อืม
ทันอยู่ดอก ก็ได้มื้อนี้ก็ แรกก็โอนไปแล้วจบ
ได้ค่ะพ่อ
เลขจับคู่ เด้อ
ค่ะ
เลขจับคู่มีอยู่อันนี้จับคู่ให้02
02
2550
2550
โมเมนต์02 2550
เอาก็หากระถือแล้วตัว
มันต่อย้ำมันแหน่
อ๋อ02 2550ค่ะ
นี่ล่ะอันไฟอยากเมื่อยอยากแล่นอยากมากเอานี่เลข5กับเลข2นี่เดี๋ยวตัวไหนแต่ว่าส่วนตั
วิ่งตัว ค่ะ
วนี่มักเลข2
อืมพ่อมักสองมากกว่าเนาะ
มือพวกนี่วัน2นี่
อ๋อมื้อนี้วันจันทร์
มันจัน นี่แหละ ถ้าใครชอบน้อยก็เลข5แต่ใครชอบมากก็เอาเลข2
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ บานี่ไปตัวกัน
ตัวกันค่ะ
ตัวกันก็มี42 40 00
42 40แล้วก็00ค่ะ
นั่นยังนำไม่อยู่ใน00นี่
ห่วยมันสิบ่หนีไปไสบ่สิสามงวดติดพุ่นบ่
อ้าวแล้วมันลงศูนย์เนาะ
เออศูนย์คือขยันแท้เนาะช่วงนี้เนาะ
ยังว่ามันเป็นจะสร้างพะโล้เลย จะเดินดาบแค่แว่มาหลด
อืม
ไอ้ที่จะเขียนเนาะเลขศูนย์เนาะ
<laughs>
จะเนื้อหนาไม่เห็นดีครับ โอ้ 0 0มันจะ5 5 2 2มัน
เป็นตาสร้างคัก
จะตั้งพะโลเอาเลขทางเลือกไป
ได้ค่ะ
เลขทางเลือกก็ลงตองที่นี่277
277ค่ะ
2ยังแนะนำไม่อย่างเงี้ยมัน
โอ้เด่นอีหลีตัวละเลขสองนี่
มาอยู่สุหม่องมาหรอเนี่ยสอง
มีเทิงสูตรหลัก โตกันแล้วก็มีเลขทางเลือกอีก
บานเลขรถพามา
ค่ะ
เป็นรถได้สอมรถขั้นเดียวหมดเศร้านี่แต่เศร้า
นั่นละรถตัวนี้ละสำคัญนี่
สิพาลูกไปโรงเรียน
ค่ะ
พาลูกไปเรียนแวะมาสอมรถ
ค่ะ
ยังแต่งตัวโก้อยู่บ่เนี่ยอาบน้ำอาบในเลย
<laughs>
โอ้ยมาจะเศร้าปานนี่สุดขอสิบ่ดำหมู่ก็เลยว่า
ค่ะ
แต่งตัวรอปานนี้ก็เลยว่า เพราะแม่สร้างอยู่บอกว่าห่วยสร้างนี่แล้ววะ
หน้าบ่คือสร้างบ่อยู่นี่
โอ้ย ตาจะได้แต่งตัวรอแต่ห่วยอะไรวะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติอะไรวะ
บ่น่ะโอ้ บ่ได้แต่งนี่มันรอของมันเองคือบ่ว่าแน่
เป็นว่า เลขรถพามาวันนี้ก็สวยอยู่
ค่ะ
885
885
นั่นเห็นโบเลขตอนนี้ตามมาอีกอยู่
ว่ามันสิบ่ตองอีหลีบ่มื้อแลงสิบ่เบิ้นอีหลีบ่นี่
อย่างเงี้ยพอว่าที่ยังอยู่ได้ครูหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ย
อื
ถ้าย่างป้ากับ22นนเนี่ย
ม บัดรถพามาก็มาลงหาอยู่ดิมันเป็น58ดิบาดนี้
นั่นเนี่ยมันก็885มันก็เลขงามอยู่แต่มันมีตองเห็นมานำมันนี่วะ
ค่ะ
นั่นสินะมันเป็นยังไงมึงนี่จังมันสิบ่ไปใส่มาใส่ได้ดี
อืมสิให้เฮาเบิ้นอยู่นี่ทุกงวดทุกงวดนี่บ่
จังว่ามันสิ เลขแบบนี้มันสิเก่งยากอยู่บ่ก็เลยว่า
ค่ะ
มาเห็นเบิ่งสูตรเบิ่งหยังแล้วอ้าวเลขแบบนี้มันสิได้เก่งยากอยู่ใส่มันตัวเก่านี่เป็นหยังก็เลยว่า
โอ้ยเท่านั้นแล้วติ บ่ต้องคิดหยังหลายโลดแล้ว
จับออกมาก็ได้3คู่หนึ่งว่าซั่นดอก
ค่ะ
ได้3ตัวเลข2เลข0เลข5
ค่ะ
มันก็สิมีแค่นี้ตัวมันสิเอาสูตรหยังมาเฮ็ดอีก เฮ็ดสเปซไปใส่มันก็บ่ไปเด้
ค่ะพ่อ
จังว่าเป็นตัวหัวกันจังว่า เป็นบอดหัวถ่ายมันเห็นบ่หัวถ่ายมัน22เนาะ
ค่ะ
2255เอา2255เลข2ก็เลข5ก็เป็นเลข7นี่ก็มานี่277นี่ก็เข้ามากันอีกแล้วนี่
นั่นโอ้ให้งอกให้คือบัดนี้
เอ้ามันได้เข้า เออ นั่นล่ะ5บวก5เป็น0น่ะก็ลง0คือเก่าเอา
ค่ะ
เบิ่ง เป็นซั่นเด้มันบ่ไปใส่เลย สูตรเลขเฮ็ดไปใส่มันก็บ่หนีซุมนี้นี่
ค่ะ
อันว่าบักกันนี่ก็ยังลงมา42นี่40นี่00นี่เอา
ยังมาอีกอยู่ติ
เป็นจังได ยังมาอีกอยู่ โอ้ย เขาตั้งชื่อให้ลาวสเปเชียลได้จังหน่อย
แล้ว <laughs> ลาวสเปเชียลติ อืมส่งทันสมัยแท้ล่ะ
เนี่ย ว้าย มันก็ติดตัวไปตัว ลาวสเตทตัว
<laughs>
ลาวสเตท รัฐใหญ่ที่สุด
พุ่นน่ะเออ
อ้าวฮานอย
ฮานอยค่ะ
ฮานอยวันนี้เด่นวิ่งรูด1 กับ 8
วิ่งรูด1กับ8
มี13 15 17 19
จับคู่13 15 17 19
82 84 86 80
82 84 86 80
ฮานอยงามนี่เนาะ
เน้นบ่พอมีตัวเน้นให้บ่มื้อนี้
ก็เรื่องเน้นนี่เนาะ ก็เรื่องเน้นนี่ โอ้ยเพิ่นเบิ่งเอาเองซะ มันคะแนนบ่ถือแล้วเพิ่นสิด่าหัว
<laughs> ค่ะ
มากตัวใดก็เล่นเอาโลด
เอาจัดไปสั่น
นั่นแหละเบิ่งเอาพิจารณาเอา คันบ่มักก็ผ่านไปซะก่อน
ค่ะ
คันใดคันมักก็จัดเบิ่งบาท2 บาทพอดี เฮ้พอได้หยัง
ค่ะ
พออันเอาในนอกบ่ได้เดี๋ยวนี้ก็ได้เขากำลังทลาย
อืม
แก๊ง คอลเซ็นเตอร์พวก การพนันออกพนันนี่มันก็เห็นบ่ประเทศไทยเฮาตัดไฟบ่ให้เขาเฮ็ดเห็นบ่
ค่ะ
พวกบอลพวกหยังก็ได้พวกคาสิโนพวกหยังก็ได้ พวกนี้มันก็หมุนยำคาสิโนไง
แม่นจ้า
มันต่างน้ำคาสิโนมันก็เลยทีนี้มันเป็นวุ่นเป็นวายอยู่มันเขาอาจจะ เฮ็ดกินหัวเฮาก็ได้นะ
โอ้แม่นอยู่เขาขาดรายได้ติ
ไว้บ่ว่าเลย เผลอๆนี่สังกัน นานๆไปนี่อาทิตย์2 อาทิตย์ไปนี่เบิ่งมันสิออกได้บ่คันบ่มี สัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่มี ไฟฟ้าไปเลี้ยงมันเฮ็ดได้บ่นี่สอบเบิ่ง
ค่ะ
อันเนี้ย มันอาจจะเฮ็ดกินหัวเฮาก็ได้ ต้องแล้วต้องอีกอยู่หั่นเนี่ย
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่หนูลืมคิดตรงนี้ อาจสิเกี่ยวข้องกันอยู่
มันต้องดูๆน่ะบ่ไหว อันเนี้ยคันต้องดูๆมันเฮ็ดกินหัวเฮาโลดเด้ แต่ลางเทื่อก็ออกแต่ตัวเก่าอยู่หั่น
จ้า
เห็นบ่ว่านออก15แล้วมาออก51อยู่หั่นแม่นบ่
ค่ะ
เป็นจังซั่นนี่มันเฮ็ด ออกแต่ตัวเก่าอยู่หั่นไผคันว่าซื้อถูกแล้วไผก็สิข่าวออกตัวเนาะ
จ้าพ่อ
เขาบอกไว้
<laughs>
แล้วมาไหลออกอีกจังซี่นะ จังว่าเบิ่งแล้วมันนั่งเบิ่งเลขโอ้ยคือมันเฮ็ดกินคักแท้ว่ะ บอกนี้ไปทางใด ออกแต่ตัวเก่าอยู่หั่น
จ้า
มันก็เป็นจังซั่นจังว่าสังเกตเบิ่งซะก่อนนำนี่เฮาก็ได้เพื่อที่เรียนเพื่อที่เสื่องก็ได้
แม่นอยู่พ่อ
สังเกตเบิ่งว่ามันแนวโน้มมันจังไดเบิ่งว่ามัน ต่างบ่ป่านี่คันมันสังเกตเบิ่งถ้ามันขยับแป้นอยู่เรื่อยนั่นน่ะเรียบเตรียมตัวโลด
ค่ะ
มันบ่เที่ยงว่าขยับมันเที่ยงก่อนมันล็อกยาก
<laughs>
จังซั่นเด้เฮาต้องเบิ่งให้เป็น ถ้าเบิ่งบ่เป็นนี่เป็นเหยื่อเขาเด้
แม่นจ้า
พวกนี้มันหาแต่ไล่กินเฮาเลยจึงมาเปิด
แม่นอยู่พ่อ
บ่เปิดปละละเลยแล้วได้เงินหลายเนาะ แล้วโรงเรียนก็มาเปิดไปเขาถือหลายแน่ก็ปิดเว็บหนี อันตรายถือน้ำเว็บไปได้ นะสร้างหัวก็ต่อเรื่องของไปของมัน
ค่ะพ่อ
การหากินมันก็ แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน
แม่นอยู่
ผู้ลางคนก็ซื่อผู้ลางคนก็คดผู้ลางคนก็เลี้ยว เนี่ย เอาแน่นอนบ่ได้ดอก
เพื่อความอยู่รอดว่า
มิฉะนั้นถ้าเราดวงดีมันเอาไปไหนก็ถูกเราหมดแหละ
ค่ะ <laughs>
เสียใช้แต่ดวงบ่นะ ว้าย เราใช้ดวงหัวเนาะ คนเราเกิดมามีดวงเนาะ
ค่ะ
ดวงเท่านั้นที่อยู่รอด แต่คนไม่มีดวง ทำยังไงก็ไม่ได้เงินเทวดาว่ะ
ค่ะ แม่นจ้ะพ่อ
บอกไปแล้วมันยากมันยืดเอาลงสักก่อนอวยพรก่อน
ค่ะ
บายแล้ว FC ก็ได้อ้าวเข้ามาก็ไลค์กดแชร์ให้แน่เมื่อแรกจะได้ถึง3ตัว
ค่ะ
หมุน6ตัวโหลดเลขกัน2เลข5เลข0นั่น
อืมที่อยู่ในนี่ล่ะติ
อยู่นี่นี่แหละหมุนไปเลย เพราะว่าบ่พลาดแหละต้องมาแน่นอน
ค่ะ
แต่มันเอาหนีเบิดเนี่ยบอกมันก็ฟ้าแจกโลดบ่เอาหนีหรอก
อืม
เพราะมันพึ่งเลข2กับพึ่งมา
ค่ะ
เลข5มันก็พึ่งโผล่หน้ามา
แม่นจ้ะพ่อ
มันเอาแต่เลข0ไว้เท่านั้นตัว2ตัว มันจะไปไหนเสีย
อยู่นี่ละมันอยู่ในเลขเข้านี่ละมื้อแลงนี่
เอามันนี่กัน เอาตาเม็ดเดียว
502205อยู่นี่โลด052 นี่ให้มันแตกสามโตโลดเป็นหยัง
แม่น นำมันอยู่หันละเลย มันบ่ต้องไปทางอื่นหรอก อันนี้
<laughs>
อ้าวซ่อมๆเบิ่งเด้อ FC อะไรอย่าไปผีผาม
ค่ะ
ให้เกียรติดีๆ อันแหละขอมาละกดไลค์กดแชร์เพื่อแนเขียนซองนั่น บุญนำโชคบุญน่ะ แต่เพิ่นได้แชร์ได้หลายเนี่ยเพิ่นก็สิโอ้ดีใจแท้เด้
แม่นจ้ะพ่อ
ซุ่มซ่ำซุ่มซ่ำดูปัญญัง อยู่ไสก็นำใหม่เด้
ค่ะ
แนวทาง นั่นแหละส่งให้มันกันสุขุสุขคนมีเงินมีทองใส่เสียงตัวใดก็ขอให้ออกตัวนั้น สาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ค่ะ